WARP Channel สำหรับใครที่อยากหาไม้ประดับมาตกแต่งบ้านหรือห้องนอน เป็นไม้มงคล เพื่อเสริมสิริมงคล แต่ก็กลัวว่าจะมีพื้นที่ไม่พอ หรือไม่มีที่สำหรับให้แสงแดดแก่ต้นไม้ และในคลิปนี้ก็ได้รวบรวม 10 พันไม้ที่สามารถปลูกได้ในที่มืด ปลูกได้แม้ในพื้นที่ที่มีแสงน้อย และบริเวณจำกัด แถมยังหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดอีกด้วยนะครับ เหมาะสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้ แต่ก็อยากเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มุมต่างๆ ในห้องของคุณ ส่วนจะมีต้นอะไรกันบ้างนั้น ก็ตามไปรับชมพร้อม ๆ กันได้เลยครับ อันดับ 10 ว่านเขียวหมื่นปี ต้นว่านเขียวหมื่นปี หรือแก้วกาญจนา หรืออโกนิมา เป็นสกุลพืชไม้ประดับที่มีความสวยงามที่ใบ ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับ เป็นลำดับพืชที่มีมากกว่า 40 ชนิด ปัจจุบันมีการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้สีสันสวยงาม นิยมเพาะเลี้ยงเพื่อความสวยงาม และจัดเป็นไม้มงคล มีการตั้งชื่อสายพันธุ์ภาษาไทยที่สื่อความหมายทางโชคลาภ เช่น กวักมหามงคล บัลลังก์ทับทิม บัลลังก์ทอง หยกกาญจนา ว่านเขียวหมื่นปี มักจะชอบแสงรำไร แดดอ่อนๆ แม้อุณหภูมิในตอนกลางคืนจะลดลง เขียวหมื่นปีก็สามารถปรับตัวอยู่ได้นะครับ การปลูกเขียวหมื่นปีเพื่อใช้เป็นไม้ประดับภายใน นิยมทั้งปลูกประดับเป็นต้นเดี่ยวๆ ปลูกในกระถางเล็กๆ หรือจะปลูกรวมเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ก็สวยงามเช่นเดียวกัน อันดับ 9 จันผา เป็นไม้ประดับที่มีอยู่ตามป่าเขาในประเทศไทย มีความสูงประมาณ 5-7 ฟุต ลำต้นมีความแข็งแรงมาก จะมีการแตกใบตรงบริเวณยอด ใบมีสีเขียวเข้ม ลักษณะเป็นรูปหอก ขนาดใบเรียวและยาว ปลายใบแหลม ใบยาวประมาณ 45-50 เซนติเมตร และมีความกว้างที่ประมาณ 4-5 เซนติเมตร ส่วนใหญ่จะนิยมปลูกประดับไว้ที่สนามหญ้า และใช้ตกแต่งร่วมกับสวนหิน จันผานั้นมีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับ บ้างก็เรียกจันแดงหรือลักกะจัน ชอบขึ้นบริเวณหน้าผา มีดอกสีขาวนวล ตรงกลางดอกมีจุดสีแดง มีกลิ่นหอม ออกเป็นช่อแบบช่อแยกแขนงขนาดใหญ่ตามซอกใบที่ปลายกิ่ง มีดอกจำนวนมาก กลีบดอก 6 กลีบ ผลสดทรงกลมขนาดเล็กอยู่รวมกันเป็นพวง ผลอ่อนสีเขียว ผลแก่จะมีสีแดงคล้ำ และมีเมล็ดเดียวนะครับ อันดับ 8 ไทรย้อยใบแหลม เป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ลำต้นมีความสูงประมาณ 10-20 เมตร มีลำต้นตรง แต่กิ่งก้านเป็นพุ่มทึบ ซึ่งบางชนิดก็เป็นพุ่มโปร่ง มีรากอากาศห้อยลงมาตามกิ่งก้านและลำต้น ผิวเปลือกเรียบสีขาวปนเทา ใบเป็นใบเดี่ยวแตกออกจากกิ่ง และส่วนยอดของลำต้น ใบออกเป็นคู่สลับกัน ลักษณะใบ ขนาดใบ และสีสันแตกต่างกันตามชนิดย่อย คนไทยโบราณเชื่อกันว่า บ้านใดปลูกต้นไทรไว้ประจำบ้าน จะทำให้เกิดความร่มเย็น จนมีคำโบราณที่กล่าวกันว่า ร่มโพร่มไทร ช่วยทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข นอกจากนี้ยังช่วยคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อาศัย ควรปลูกต้นไทรไว้ทางทิศตะวันตก ผู้ปลูกควรปลูกในวันอังคาร เพราะเชื่อกันว่าการปลูกไม้เพื่อเอาประโยชน์ทางใบ มักจะปลูกกันในวันอังคารนะครับ ไทรย้อยใบแหลม เป็นพันไม้มงคลพระราชทานประจำกรุงเทพมหานคร และยังเป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์อีกด้วยนะครับ อันดับ 7 ผู้เฒ่าลืมไม้เท้าหรือต้นบัวดอย มักพบในป่าดิบเขาที่ขึ้นปกคลุม และกระจายทั่วตามภูเขาสูง ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,400 เมตร ถึง 2,000 เมตร ซึ่งในประเทศไทยที่สำรวจพบต้นบัวดอยได้แก่ ดอยอ่างขาง ดอยผ้าห่มปก ดอยเชียงดาว ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ และดอยปุย ดอยปางตองจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีลำต้นใต้ดินแบบเง่า เห็นข้อและปล้องได้ชัดเจน พร้อมกาบหุ้มลำต้น แตกรากตามข้อ ใบออกเป็นกระจุกบริเวณโคนต้น รูปใบรี ก้านใบเป็นใบเดี่ยว โคนก้านมีกาบหุ้มใบ ปลายใบเรียวแหลม ฐานใบสอบ ก้านใบเป็นร่องด้านบน ขอบใบมีหนามเล็กน้อย ดอกเป็นดอกเดี่ยวแตกตามข้อของเง่า ก้านชูดอกอยู่แนวเดียวกับผิวดิน ก้านดอกมีกาบรองรับ ก้านดอกมีข้อ 2-3 ข้อ กลีบเลี้ยง 6-8 กลีบ ผนังกลีบดอกเรียบ ปลายกลีบโค้ง ผนังด้านในกลีบดอกนูนเป็นสันยาวตามความยาวของกลีบ และมีสีม่วงแดงไปจนถึงสีม่วงเข้มนะครับ อันดับ 6 สับปะรดสี มีชื่อทางการว่าบรอมมีเลียด เป็นไม้ประดับชนิดหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดจากอเมริกาใต้ เป็นพืชทนแล้ง ทนต่อสภาพอากาศได้ดี จึงเป็นที่นิยมในหมู่นักจัดสวน โดยสับปะรดสีนั้นมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ทั้งสายพันธุ์ที่มีใบแคบ และสายพันธุ์ที่มีใบกว้างนะครับ ลักษณะเด่นของสับปะรดสีก็คือ จะมีใบเป็นกลีบแข็งแผ่ออกไปรอบๆ มีลวดลายและสีที่สวยงามแตกต่างกันออกไปตามแต่ละชนิดของสายพันธุ์ ต้นสับปะรดสีเป็นพืชประดับที่โตช้า เลี้ยงดูง่าย ทนแล้งได้ดี สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และสภาพอากาศได้ดีเยี่ยม จะอยู่กลางแจ้งก็ได้ โรคจากแมลงก็น้อย ซึ่งอันที่จริงแล้ว สับปะรดสีสามารถเลี้ยงที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่เว้นแม้แต่ที่แคบ หากใครที่มีบ้านพื้นที่จำกัดอย่างเช่นคอนโด ก็สามารถหามาปลูกได้เช่นกัน แต่ควรเน้นให้อยู่ในสถานที่ที่ระบายอากาศได้ดี มีลมพัดผ่าน และมีความชื้นที่เหมาะสมนะครับ อันดับ 5 เข็มสามสี เป็นไม้พุ่มที่มีขนาดสูงประมาณ 1-2 เมตร มีขนาดลำต้นเล็กสีน้ำตาลอ่อน แต่กิ่งก้านตามข้อของต้นทำให้มีรูปทรงพุ่มสวย เป็นพันไม้ที่ต่างตระกูลกับต้นเข็มที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ออกแนวใช้ประโยชน์จากใบ เพราะในแต่ละใบจะมีสามสีโดดเด่น จึงนิยมนำมาใช้งานด้านภูมิทัศน์ เช่นปลูกประดับสวนหย่อม ปลูกริมทะเล และปลูกตามสระว่ายน้ำ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเวียนสลับตามปลายกิ่ง ใบเรียวยาว โคนใบเป็นกาบหุ้มกิ่ง ปลายใบแหลม ขอบเรียบ มีสามสีเป็นแถบไปตามความยาวของใบ สีแดงจะอยู่ด้านนอก ตามด้วยสีครีม และสีเขียวอยู่กลางใบ มีดอกสีขาวอมเขียว มีกลิ่นหอมในตอนกลางคืน ออกดอกเป็นช่อแบบช่อแยกแขนง มีผลทรงกลมรี สีเหลือง ส้ม และแดง เมล็ดสีขาวไปจนถึงสีน้ำตาล มีทั้งหมด 1-3 เมล็ด อันดับ 4 คล้า เป็นพืชที่มีความหลากหลายนับ10สายพันธุ์ จนทำให้คนปลูกแทบจำชื่อกันไม่หมดนะครับ แต่เชื่อเลยว่าถ้าใครได้เห็นหน้าตาของมัน จะต้องเอ่ยปากร้องอ๋อกันเลยทันที เพราะต้นคล้ากระจายตัวอยู่ตามตลาดต้นไม้จนชินตา แถมยังมีราคาเป็นมิตรอีกด้วยนะครับ คนโบราณมักเชื่อกันว่า หากบ้านใดปลูกต้นคล้าจะช่วยคุ้มครองรักษาให้มีความสงบสุข เนื่องจากคำว่าคล้ามีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าคลุ้ม ที่แปลว่าการคุ้มครอง นอกจากนี้ก็ยังพ้องเสียงกับคำว่าคล้าคลาด หรือแคล้วคลาดปลอดภัย จึงถือว่าคล้าเป็นไม้มงคลที่หลายคนนิยมปลูกไว้ติดบ้าน เพื่อความสวยงามและความเป็นสิริมงคลนั่นเองล่ะครับ ต้นคล้านิยมปลูกไว้ในที่ร่ม หรือในที่ที่มีแสงแดดรำไร เนื่องจากความบางของใบทำให้ไวต่อแสงเป็นพิเศษ หากนำไปวางไว้กลางแดด อาจจะทำให้เกิดใบไหม้ได้นะครับ ยิ่งเวลาแตกใบเป็นพุ่ม จะยิ่งทำให้ดูสวยงามมีราคาไปอีกแบบ แต่ความพิเศษของคล้ายังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะมันมีลักษณะที่ไม่ธรรมดา สามารถอ้าหุบใบได้ตามเวลา ซึ่งใบจะบานรับแสงในยามเช้า และจะหุบชี้ขึ้นฟ้าในยามเย็น เพื่อให้หยดน้ำค้าง หรือละอองน้ำค้างคายจากใบไหลลงสู่โคนต้นได้ง่ายขึ้น อันดับ 3 พรมกำมะหยี่ หรือพรมญี่ปุ่น สำหรับพรมกำมะหยี่ หรือมีชื่ออื่นๆก็คือ พรมญี่ปุ่น พรมหูเสือ เป็นไม้ล้มลุกที่มีลำต้นอวบน้ำ ไม่ชอบแดดจัด แต่ชอบความชื้น ปลูกง่าย มีความพิเศษอยู่ตรงส่วนใบ และดอกมีขนปกคลุมคล้ายลักษณะของพรม หรือกำมะหยี่ มีลวดลาย และสีสันของใบที่แตกต่างกันไปตามแต่ละสายพันธุ์ ทั้งใบสีเขียวเข้ม เขียวอ่อน น้ำตาลแดง เทา และสีทองแดง ส่วนปลายใบแหลมงุ้มน้อยๆ ขอบใบหยักมน นอกจากนี้พรมกำมะหยี่ยังมีดอกเล็กๆ กลีบดอกมี 5 กลีบ สีสันสดใสมีหลายสี เช่นสีขาว แดง ม่วง ชมพู ส้ม และเหลืองเป็นต้นนะครับ จึงเหมาะที่จะนำไปปลูกประดับภายในบ้าน เป็นพืชที่ชอบแดดรำไร เพราะหากถ้าโดนแสงแดดจัด ใบก็จะเล็ก แห้ง และเหลืองนะครับ ชอบน้ำพอประมาณ รดน้ำแค่พอดินชื้นๆ แต่ควรให้ปุ๋ยละลายน้ำทุกสัปดาห์ สำหรับในช่วงหน้าฝนที่มีความชื้นสูง อาจจะต้องลดปริมาณการให้น้ำและปุ๋ย เพื่อป้องกันรากเน่านะครับ อันดับ 2 บัลลังก์เศรษฐี เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กอายุหลายปี สูงประมาณ 19 เซนติเมตร มีใบเป็นใบเดี่ยวค่อนข้างตั้งตรง รูปใบหอก ปลายใบแหลมถึงเรียวแหลม โคนสอบ ขอบเรียบถึงคลื่นเล็กน้อย ใบหนาคล้ายแผ่นหนัง เรียบ เกลี้ยง เป็นมัน ด้านล่างเส้นกลางใบนูนเล็กน้อย ก้านใบกลมเป็นร่องสีขาว ยาวประมาณ 3-4 เซนติเมตร ลิ้นใบบางสีขาว แผ่กว้างไปตามความยาวของกาบใบ กาบใบยาว 4 เซนติเมตร กว้าง 0.5 เซนติเมตร ห่อหุ้มลำต้น ขอบใบสีขาวเป็นแถบเล็กๆ ประมาณ 1 มิลลิเมตร แผ่นใบนวลสีเขียวเข้มปนสีเขียวอ่อน เส้นใบและบริเวณกลางใบสีเขียวอ่อนเกือบขาว ใต้ใบสีคล้ายแผ่นใบแต่ซีดกว่า สำหรับการเลี้ยงดูให้ปลูกด้วยดินร่วนระบายน้ำได้ดี รดน้ำในปริมาณมากนะครับ และต้องการแสงแดดแค่รำไร นิยมปลูกเป็นไม้มงคล อันดับ 1 ถุงเงินถุงทอง เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี มีความสูง 80-120 เซนติเมตร มีลำต้นใต้ดินเป็นหัวคล้ายเผือก ใบเป็นใบเดี่ยวรูปหัวใจ แต่มักบิดเบี้ยว แผ่นใบกว้างถึง 30 เซนติเมตร ใบมีสีเขียว มีแถบด่างสีขาวประปราย ช่อดอกออกจากซอกกาบใบ เป็นช่อเชิงลดมีกาบ ปลีดอกเรียวยาวสีเหลือง ใบประดับสีเขียวอ่อนอมเหลือง และเมื่อบานก็จะมีกลิ่นหอม ต้นถุงเงินถุงทองมีอัตราการเจริญเติบโตที่ช้า ควรปลูกในดินร่วน รดน้ำแค่พอปานกลาง ไม่ให้มากจนเกินไปนะครับ สามารถปลูกริมน้ำได้ ชอบแสงแดดรำไร ขยายพันธุ์ได้ด้วยการแยกเหง้า คนไทยส่วนใหญ่เชื่อกันว่าเป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำให้ค้าขายดี เก็บเงินเก็บทองได้มาก และในเหง้ามักมีน้ำยางที่ทำให้คันเมื่อสัมผัสอีกด้วยนะครับ